สวัสดีครับ ผม Saksit Krittawetin วันนี้จะมานำเสนอเทคโนโลยีการเผาขยะและขยะอันตราย เทคโนโลยีการเผาขยะและขยะอันตราย การเผาขยะเป็นวิธีการจัดการขยะที่ใช้ความร้อนสูง เพื่อเผาไหม้ขยะให้เป็นเถ้าก๊าซและพลังงานความร้อน เทคโนเทคโนโลยีนี้เหมาะสมสำหรับขยะที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้หรือรีไซเคิลได้ และเป็นขยะอันตรายที่ต้องกำจัดอย่างปลอดภัย ประเภทของเตาเผาขยะขยะนะครับ หนึ่ง การเตาเผาขยะทั่วไป การใช้งาน ใช้เผาขยะมูลฝอยทั่วไปเช่น ขยะชุมชน กระบวนการเผานะครับ ขยะจะถูกเผาในอุณหภูมิ แปดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย องศา เพื่อลดปริมาณขยะลงให้เหลือประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณขยะเดิม ผลที่ได้นะครับ คือเถ้าที่อาจมีการปนเปื้อนสารพิษเล็กน้อยและพลังงานความร้อนที่สามารถเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าได้ สอง เตาเผาแบบหมุน การใช้งาน ใช้สำหรับขยะอันตรายเช่น สารเคมีที่เป็นพิษ ของเสียจากอุตสาหกรรม หรือขยะทางการแพทย์ กระบวนการเผานะครับ จะมีห้องเผาที่มีลักษณะเป็นถังกระบอกที่หมุนได้ ทำให้ขยะสัมผัสความร้อนได้อย่างทั่วถึง ที่อุณหภูมิสูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย องศา ถึง ถึง หนึ่งพันหกร้อย องศา เพื่อเผาไหม้สารพิษให้หมดจด ข้อดีสำหรับการเผาขยะแบบหมุนนะครับ สามารถเผาขยะที่มีความชื้นหรือขยะที่มีองค์ประกอบที่ซับซ้อนได้ สาม เตาเผาขยะแบบฟูลอได การใช้งานเหมาะสมสำหรับขยะมูลฝอยหรือขยะชีวมวล เช่น เศษอาหาร สำหรับกระบวนการเผานะครับ ขยะจะถูกเผาในห้องเผาที่มีชั้นทรายซึ่งถูกเป่าลมให้เคลื่อนที่แทนของเหลว ข้อดีของการเผาขยะ คือประหยัดพลังงานและสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ดี สี่ เตาเผาแบบสองขั้นตอน สำหรับการใช้งานนะครับ ใช้สำหรับขยะอันตราย เช่น ขยะทางการแพทย์ กระบวนการเผานะครับ หนึ่ง เผาขยะในอุณหภูมิประมาณ แปดร้อย องศาเพื่อกำจัดสารอินทรีย์ สอง เผาเผาก๊าซที่ปล่อยออกมาที่อุณหภูมิ หนึ่งพัน องศาถึง หนึ่งพันสองร้อย องศา เพื่อทำลายสารพิษที่ตกค้างนะครับ ระบบควบคุมมลพิษจากการเผาขยะ การเผาขยะสร้างก๊าซและสารพิษที่อาจก่อให้เกิดมลพิษในสิ่งแวดล้อมจึงจำเป็นต้องมีระบบควบคุม เช่น หนึ่ง ระบบดักจับฝุ่น สอง ระบบบำบัดก๊าซไอเสีย สาม ระบบควบคุมไนโตรเจนออกไซด์ สำหรับข้อดีและข้อเสียของเทคโนโลยีเทคโนโลยีในการเผาขยะนะครับ ข้อดีลดปริมาณขยะที่ต้องฝังกลบ สอง ทำลายเชื้อโรคและสารพิษในขยะ สาม ผลิตพลังงานความร้อนหรือไฟฟ้าจากการเผา ข้อเสีย คือ ต้นทุนสูงโดยเฉพาะระบบควบคุมมลพิษ สอง การเผาที่ไม่ได้มาตรฐานอาจปล่อยสารพิษ สาม การกำจัดเถ้าขยะที่มีสารพิษ ข้อพิจารณาการเลือกใช้เทคโนโลยีนะครับ ประเภทขยะเช่น ขยะมูลฝอยหรือขยะอันตราย สอง ปริมาณขยะ ความเหมาะสมของขนาดเตาเผา สาม มาตรฐานสิ่งแวดล้อม ต้องมีระบบควบคุมมลพิษที่ได้มาตรฐาน สี่ ความคุ้มค่าเทียบระหว่างต้นทุนและผลประโยชน์ด้านพลังงาน สำหรับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ